โรงพยาบาลธนบุรี น้อมอาศิรวาท กราบเบื้องบาท ถวายพระพร บวรศรี 46 พระพรรษา องค์ราชินี พระบารมีปกป้องเหล่าผองไทย พระประสงค์จำนงใดให้สำริด เทพประทานพรสฤษดิ์ วิจิตรสมัย จตุรพิธพรดล มงคลชัย สถิตเป็นมิ่งฝันไทย นิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายแพทย์นิรันดร์ จันตกูล ผู้อำนวยการโรงพยาบาล พร้อมด้วย บุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลธนบุรี ตรัง